รีวิว XPG PYLON 650 Bronze จ่ายไฟคุ้มเกินราคาในงบพัน ใครที่กำลังจะประกอบคอมต้องดูคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ครีมอยู่กับ Power Supply จากแบรนด์ XPG ค่ะ ในรุ่นของ PYLON 650 Bronze นั่นเองนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยบอกว่าคุ้มมากๆในราคาประมาณพันค่ะ เขาจะเต็มสุดๆเลยทั้งในเรื่องของคุณภาพหรือว่าฟีเจอร์ มาพร้อมกับ Main Japanese Capacitor ค่ะ ที่ทนและก็นิ่งมากๆ ว่าแต่ว่าจะคุ้มขนาดไหนถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะและนี่นะคะก็คือ Power Supply XPG ในรุ่น PYLON นั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้ดูตรงตัวกล่องก่อนนะ เขาก็จะเป็นสีส้มเด่นชัดแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นรูปของ Power Supply ส่วนด้านหลังนะคะก็จะบอกขนาดของ Power Supply ค่ะ รวมไปถึงพวกสายต่างๆที่เขาให้มาถือได้ว่าบอกละเอียดมากๆเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะคะ นี่สิ่งแรกที่เราเจอนะคะก็จะเป็นสาย power port ค่ะ ต่อไปก็จะเป็น power supply พระเอกของเราค่ะ เขาก็มาพร้อมกับสายที่เชื่อมต่อกับตัวเครื่องมาให้เลย เดี๋ยวเรามาดู power supply กันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นขนาดกระทัดรัดนะคะ ซึ่งเป็นขนาด 140 มิลค่ะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็เป็นแบบ ATX ด้วยค่ะ ด้านข้างของเขาเนี่ยก็จะมีโลโก้ PYLON อยู่นะ เพื่อนๆลองคิดตามนะคะ ถ้าเอาไปติดตั้งกับเคสที่เป็นกระจกเนี่ย บอกเลยค่ะว่าเท่มากๆ เพราะเห็นลวดลายชัดเจนเลย ส่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นพัดลมระบายอากาศนะคะ ก็จะมีขนาดของพัดลมอยู่ที่ 120 มิลนั่นเองค่ะ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมาพร้อมเทคโนโลยี Fluid Dynamic Bearing ด้วยนะคะ ความเร็วรอบพัดลมสูงสุดอยู่ที่ 2,000 RPM ค่ะ การทำงานของพัดลมเนี่ยเรียกได้ว่าเงียบแล้วก็มีประสิทธิภาพมากๆเลยนะคะ แถมเขายังยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานขึ้นด้วย Power Supply รุ่นนี้เขาออกแบบมาให้เป็น Non Modular นั่นเองนะคะ ก็คือจะมีสายที่ต่อมาจากตัวอุปกรณ์โดยตรง ไม่สามารถถอดออกได้นะ มาดูในส่วนของสายที่ไว้เชื่อมต่อกันบ้างค่ะ บอกได้เลยว่าครบชุดมากๆนะคะ เริ่มกันที่สายแรกค่ะ ก็จะเป็นเมนบอร์ด 1 สายแบบนี้เลย ส่วนต่อมานะคะก็จะเป็น ATX 12 โวลต์ 8 พินค่ะ แล้วก็ ATX 12 โวลต์ 4+4 พินนั่นเอง และก็จะมี PCIe 6+2 พิน 2 เส้นค่ะ มี Molex กับ Floppy 4 พิน 1 สายค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็น Molex อีก 2 สายด้วยกันแบบนี้เลย และเขาก็แถมนี้มาให้ด้วยค่ะทุกคน เป็นสติกเกอร์จากทาง XPG ค่ะ สวยมาก Power Supply ตัวนี้เนี่ยสามารถติดตั้งกับเคสได้หลายขนาดนะคะ ตั้งแต่เคสขนาดเล็ก Micro ATX ขึ้นไปก็สามารถติดตั้งได้ค่ะ กำลังไฟของ Power Supply ก็จะอยู่ที่ 650 วัตต์ค่ะ แถมเขาเนี่ยก็ยังรองรับการจ่ายพลังงานที่เสถียรและก็เพียงพอสำหรับการ์ดจอและก็อุปกรณ์อื่นๆในเครื่อง มีมาตรฐานรับรอง 80 Plus Bronze ค่ะ ประสิทธิภาพในการแปลงพลังงานสูงถึง 85% เลยนะคะ ช่วยลดการสูญเสียพลังงานในการแปลงไฟค่ะทำให้เราเนี่ยประหยัดค่าไฟไปได้เยอะเลย ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือช่วยเพิ่มความทนทานให้กับอุปกรณ์ของเราด้วย ซึ่งไฮไลท์ก็จะอยู่ในส่วนของประจุนั่นเองนะคะ Power Supply เครื่องนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นแบบ Main Japanese Capacitor นั่นเองค่ะ หลายๆ คนเนี่ยคงจะรู้ในเรื่องของประสิทธิภาพและความทนทานกันอยู่แล้วนะ เขาเนี่ยสามารถรองรับอุณหภูมิได้สูงสุดที่ 105 องศาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสบายใจได้เลยนะคะ ว่าประสิทธิภาพการทำงานของเขาเนี่ยจะดีมากๆ แม้อยู่ในสภาวะความร้อนสูง Power Supply เครื่องนี้นะคะ ก็คือเขาถูกออกแบบมาให้สามารถทำงานได้อย่างตลอดต่อเนื่อง 24/7 หรือว่า 24 ชั่วโมง 7 วันต่อสัปดาห์ นั่นก็แปลว่า Power Supply เครื่องนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ และยังคงเสถียรภาพอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เหมาะมากๆเลยกับคนที่ต้องการใช้งานอย่างต่อเนื่องตลอดเวลา มาพร้อมกับระบบป้องกันระดับอุตสาหกรรมถึง 8 รูปแบบเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับทั้งอุปกรณ์และผู้ใช้งานค่ะ สรุปให้เลยนะคะว่า Power Supply จากแบรนด์ XPG ในรุ่นของ PYLON 650 Bronze ตัวนี้นะคะ เขาออกแบบมาให้เหมาะสำหรับการใช้งานทุกรูปแบบในราคาที่สามารถจับต้องได้ค่ะ ได้ทั้งวัสดุที่ดี มี Main Japanese Capacitor พัดลมของเขาก็เงียบมากๆ ยังได้รับการรองรับนะคะที่น่าเชื่อถือได้อีกต่างหากค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากใช้งานทั่วไปรวมไปถึงเกมมิ่งระดับกลาง ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะและสำหรับ Power Supply XPG PYLON ตัวนี้ราคาของเขาก็จะอยู่ที่ 1,790 บาท รับประกันไปเลย 5 ปีนะคะ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.jib.co.th ค่ะ หรือว่า Line @JIBonline สั่งครบ 3,000 มีบริการส่งทันทีภายใน 3 ชั่วโมงตลอด 24 ชั่วโมงด้วยนะคะ เพื่อนๆ นะคะ ก็อย่าลืมเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง JIB Channel กันด้วยนะคะ เพราะคิมจะนำของโดนๆ ฟีเจอร์เด็ดๆ และข่าวสารไอทีมาอัปเดตให้เพื่อนๆ ชมทุกสัปดาห์เลยค่ะ